ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ น้ำตาล ชลิตา เคลื่อนไหวแล้ว หลังแอนนาตกรอบแรก น้ำตาล ชลิตา เคลื่อนไหว หลังแอนนาตกรอบแรก เช้าวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 ตามเวลาประเทศไทย มิสยูนิเวิร์ส 2022 รอบสุดท้าย 84 สาวงามทั่วโลก พร้อมแล้วบนเวที นิวออร์ลีน มอเรียน คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นคร นิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา โดยมีแอนนา เสืองามเอี่ยม เป็นตัวแทนจากประเทศไทย เข้าร่วมประชันความสวย เพื่อลุ้นคว้ามงกุฎ โดยใช้ระบบคัดเลือกสาวงามเข้ารอบดังนี้ รอบ 16 คนสุดท้าย 5 คนสุดท้าย และ 3 คนสุดท้าย เข้าสู่โค้งสุดท้ายการประกวดนางงามระดับโลก มิสยูนิเวิร์ส ครั้งที่ 71 หรือ มิสยูนิเวิร์ส 2022 โดยรอบตัดสินจัดขึ้นณ นิวออร์ลีน มอเรียน คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เอาท์ไซด์ ฮอลล์บี เมือง นิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา สาวงามที่เข้ารอบ 16 คน ได้แก่ มิเดลีน เฟลิเชอร์ มิสยูนิเวิร์ส เฮติ แอดลี กาลินโย มิสยูนิเวิร์ส เปอร์โตริโก โมนิก ไลลี มิสยูนิเวิร์ส ออสเตรเลีย มันเดอินา มาร์ติเนส มิสยูนิเวิร์ส สหรัฐโดมินิกัน ปาเยงชาลอ มิสยูนิเวิร์ส ลาว ดาวี โนกอลี มิสยูนิเวิร์ส แอฟริกาใต้ แตลมา มาไลลา มิสยูนิเวิร์ส โปรตุเกส อามาเรียทู มิสยูนิเวิร์ส แคนาดา อาเลเซีย โรเบกโน มิสยูนิเวิร์ส เปรู ทาจเน เลมี มิสยูนิเวิร์ส ตรินิแดด และโตเบโก กาบริเอลา โดส ซานโตส มิสยูนิเวิร์ส คูราเซา ทิวิตไล มิสยูนิเวิร์ส อินเดีย อามันดา ดูดาเมล มิสยูนิเวิร์ส เวเนซุเอลา อาลิเซีย ฟอลเบล มิสยูนิเวิร์ส สเปน อาบอนนี กาเบล มิสยูนิเวิร์ส สหรัฐอเมริกา มาริอา เฟนันดา อาริสติซาบัน มิสยูนิเวิร์ส โคลัมเบีย ล่าสุดรุ่นพี่อย่างน้ำตาล ชลิตา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังสาวไทยไม่ได้เข้ารอบ โดยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ชื่อว่าน้ำตาล ชลิตา โดยได้ระบุข้อความว่า น้องเก่งมาก น้องทำหน้าที่ตัวแทนได้ดีมากๆ น้องชนะใจคนไทยทุกคน เป็นกำลังใจให้น้องกัน ต่อมายังโพสต์อีกว่า หนูเก่งมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ